สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 6 ตุลาคม 2568 แจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบครับ รัฐบาลโอนเงินเยียวยาแล้วนะครับ ครัวเรือนละ 2,000 ถึง 5,000 บาท 6 ตุลาคมโอน 3 จังหวัด พรุ่งนี้ 7 ตุลาคมโอนอีก 4 จังหวัด รายละเอียดเป็นอย่างไรเชิญชมและเชิญฟังครับ วันนี้ที่เพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลนะครับ 6 ตุลาคม 2568 ได้ขึ้นข่าว บอกว่าโอนเงินเยียวยาผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะครับ รอบแรก 147,370 ครัวเรือนนะครับ หลักเกณฑ์ก็คือผู้ที่อพยพออกจากถิ่นฐานบ้านเรือนไปอยู่ศูนย์อพยพนะครับ อพยพตั้งแต่ 8 วันขึ้นไปได้ครัวเรือนละ 5,000 บาท อพยพไม่เกิน 7 วันได้ครัวเรือนละ 2,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 68 นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนที่ ได้รับภัยประสบภัยและอพยพนี่แหละครับ ก็ได้ขึ้นทะเบียนรับเงินเยียวยานะครับ ก็ปรากฏว่า วันที่ 6 ตุลาคมวันนี้มีการโอนไปแล้ว จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์นะครับ 3 จังหวัด จังหวัดบุรีรัมย์โอน 39,632 ครัวเรือน จังหวัดศรีสะเกษโอน 37,297 ครัวเรือน จังหวัดสุรินทร์โอน 70,441 ครัวเรือนนะครับ ท่านผู้ชมสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ รับเงินช่วยเหลือได้นะครับ หรือจะกดที่ลิงก์ความเห็นแรกใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกดที่ลิงก์ความเห็นแรกใต้คลิปนี้แล้ว ใครที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ เงินเยียวยาชายแดนไทยกัมพูชานี่ ใครที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วก็พิมพ์เลขประชาชน 13 หลักเข้าไป แล้วก็กดตรวจสอบก็จะทราบสถานะนะครับ ทีนี้คนที่ยังไม่ได้เงินนะครับ กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็จะยังมีการส่งรายชื่อคนที่ลงทะเบียนไว้แล้ว ให้ธนาคารออมสินโอนให้ นะครับ และจะมีการโอนให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคม 68 นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ลงทะเบียน ใครที่อพยพ นะครับ อพยพกี่วันก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้เงินตามหลักเกณฑ์ คืออพยพไม่เกิน 7 วันเนี่ยได้ 2,000 ต่อครัวเรือน 8 วันขึ้นไปได้ 5,000 ต่อครัวเรือน ใครยังไม่ลงทะเบียน ลงทะเบียนได้ที่อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนานะครับ ใน 7 จังหวัดชายแดนนะครับ ทีนี้ในวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 7 ตุลาคม 2568 ยังจะมีการโอนอีก 4 จังหวัดนะครับ พรุ่งนี้ ก็มีจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว และจังหวัดตราด จะมีการโอนเงินให้จำนวน 96,683 ครัวเรือนนะครับ งบประมาณที่จะโอนทั้งสิ้นในวันพรุ่งนี้ 7 ตุลาคม 68 30,000 ขออภัยครับ 364,417,000 บาท โอนให้พี่น้องจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว และตราดนะครับ ใครจะได้เงินวันที่ 7 ตรวจสอบสถานะการ รับเงินเยียวยาดูก็ได้ครับ ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ตรวจสอบสถานะกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ก็ลองตรวจดูตามขั้นตอนนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ